การรับฟังความคิดเห็นเรื่องของการจัดทำผังน้ำถ้าเราเริ่มต้นกันจากเวทีใหญ่ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบ ข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ย มันอยู่ในพื้นที่ของอบท เขาควรจะเป็นผู้มีส่วนได้เสียกำหนดชะตากรรมของเขาเองในเรื่องของการจัดผังน้ำเขาจะเห็นเส้นทางน้ำของเขาทั้งหมด เพียงแค่จัดเวที ไม่พอแล้วครับ ถ้าเราจะถ่ายโอนอำนาจให้กับท้องถิ่นจริงๆเนี่ยเงินงบประมาณก็ต้องไปด้วยงานไปเงินไปคนไปด้วย เอาให้จบครับ เราจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ครับ ดังนั้นผมอยากเสนอครับ ให้ท้องถิ่นครับเป็นเจ้าภาพหลัก ในการรับฟังความคิดเห็นการจัดทำผังน้ำ เขาสามารถที่จะไป ทำผังน้ำ ของตำบลของเขาเนี่ยได้การบริหารจัดการน้ำ หน่วยงานเยอะมากเราพยายามที่จะคุยกันถึงเรื่องกระทรวงน้ำพอแยกหน่วยยิ่งมากขึ้นไปอีก ดังนั้นการแก้ไขปัญหาทำอย่างไรจะให้ผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง เขาได้แสดงออกถึงความคิดของเขาอย่างแท้จริงหน่วยงานของรัฐเข้ามาสนับสนุนเขา ให้ทรัพยากรที่เขามีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยอย่างเพียงพอรัฐสนับสนุนงบประมาณให้ทันกับภาวะและเหตุการณ์ของเขาผมเชื่อมั่นครับว่าเราจะพัฒนาประเทศของเราเนี่ยไปในวันข้างหน้าได้อย่างก้าวกระโดดแต่ถ้าเราใช้วิธีการแบบราชการเดิมๆตั้งงบประมาณหกหกไปได้หกแปด ไม่ทันการแล้วครับอุตสาหกรรมกระดาษแบบเดิมเนี่ยเราไม่อยากได้แล้วครับเราอยากได้การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนครับขอบพระคุณครับ